สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Watchwhy Channel
WatchWhy Channel
กลับมาอีกครั้งกับการทำ Reaction วง
ไร
วันเสาร์นี้นะคะ ก็ยังเป็นวันของไรเสมอ
ใช่
และเราก็มาถึง EP 2 ถึงแม้ว่าเราจะเหลือกัน 3 คน
ใช่
ใช
เล็กๆ จุ๊บจิ๊บนะคะทุกคน
่
เพื่อนๆ พยายามเคลียร์คิวแล้วมันไม่ได้จริงๆ
น่ารักน่ารัก ไม่ได้
ก็เห็นตามที่เห็นนี้นะคะทุกคนซึ่งมันน่าจะต่อเนื่องจาก
อืม
EP ที่ 1 เนาะ
อืม
ใช่ที่ไปขี่ม้ากัน
นั่น คือรายการอะไรนะพี่เตยว่าไปอีกทีนึง
Super Right Energy Storing Season ค่ะ
ไป
EP 2 EP
ใช
EP 2นะทุกค
2
่
น EP นี้เหมือนจะยาวขึ้นจาก
อืม
EP 1นิดนึงนะ
เออใช่ใช่
เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างเนาะทุกคนพร้อมไหมคะ
อืม พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ขอบคุณ WeTV ด้วยค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ไปดูกัน
ค่ะไปดูกัน
ะ
เล
เลย
ย ไปจ้า
รูปนี้เลยจำได้
เรียงกันอย่างดี
Super Rice
我们今天去，是你为大家准备了房车旅行。
อ๋อต่อต่อ
哎，
น้องหลาง
托尼也要上电，他那一点，
เหลืออีก 5 คนว่าจะได้ขี่น้องหรือเปล่า เด็กแสบเนาะ
จริงสน
ซนๆ
姚先生在放风筝啊！
เชิญเดี๋ยวเชิญ โอ้ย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 
โอ้ย แต่น้องแบบยังหน้ายิ้มอยู่
哎呦喂，
ต้องมีสติมากเลยนะทุกคน
又吓一跳啊！
เจ้าดำหยุดแล้ว
你今天真的是
เราเคยไปที่
ดีนะ
太
อินเดียแล้ว
ไม่ได้วิ่งเร็วมาก
开心
อูฐอ่ะ
我就感觉我
มันจะยกอย่างเงี้ยมึงคือกลัว
之前健身的那个臂力
ใจเสียมาก
拉不回来，拉不住。
มันควบคุมยากมากเลยนะสัตว์อ่ะ
แรงมันเยอะเหมือนกันเนาะ
มึงแรงมันเยอะมาก
ตัวโตมาก
แล้วเวลามันไม่เอาเหมือน
โอ้ย
เหมือนเลย
มาก
真的最后一天了啊！没了，真的最后没了，没了，最后一天了，最后一天了，最后一天，
เหมือนมากขอร้องเถอะ
太阳下山了。
มาสูงเท่าหัวเลยว่ะ
อืม
ใส่หมวกใส่หมวก
哇，你头好大呀！
หัวหน้าใหญ่จัง
干嘛呢？
หัวตีเลย
他自己穿，他不帮你穿了吗？还是帮你穿？
ใส่เอง
น่ารัก
อยู่ข้างนอก
我来玩这个，
ขนาดไปหนีไปแล้ว
它这个是歪的。
โอ๊ยตายแล้ว
โอ้ยน่ารักมากมึงแม่ อูเด
สนุกคนเดียวอ่ะ
我觉得骑马这种东西啊，就是你在跟另外一个所谓的新朋友培养一个信任，我不想他只是几个小时，
แต่น้องไม่ขึ้นจริงๆเนาะแบบ
งั้นแสดงว่าใน
我就觉得这个样子，那还不如就不要理。
Before Sunrise ก็คือถือว่าก้าวข้ามผ่านนะ
ถือว่าปลดล็อก skill ทองคำอยู่
เล่นกับใครอ๋อ
อ๋อเล่นกันสองคนจ้าเจ้าละ
ลาร่าไปพี่เอ
โห
โอ
น้อง้รัว
หล่อมาก
จริงๆโรก็คือกลัวแบบกลัวสัตว์เหมือนกันนะแต่แบบแปลกอะแบบ
ปลดล็อกปลดล็อก
ขี่มาได้
慢点，慢点，小黑听话啊，不要不安分啊，慢一点啊，小黑，知道你跟我一样。
เก่งมาก แต่แกงนี้ดูสง่าอยู่นะ
อืมหลังตรงดิ
帮我拍张照呗，照让
เดิม
啊，帮我拍张照呗，现在吗？啊，行，小让快点，
ล่างเร็ว
来了。
来啦！
จุ่มมาก
ไม่
จุ่มมาก
ขออยู่คนเดียว
ไม่เกิน3 เซน
จริงมาตรงนี้ อุ้ยหมันเขี้ยว
我在等他们，他们让我给他们拍照呀。
อุ้ย
น่าร
น่ารักั
野哥，
ก
我开始给你拍了，
แบบ
准备啊，你得摆好pose 了啊，现在。好，看镜头噻。
แก้มหน้าแบบ เนาะ <laughs> น่ารัก
เอ
หูหล่อมาก
อพี่เอหล่อมากคนนี้
给我拍张好看的吧。
给你拍的跟白马王子一样，你知道吗？
สวยๆสักรูป
ปัง
โอ้รูปสวยนะ
ว้าว
咱们去划船去
พายเรือ
，Let's go。
Let's go มานานๆจะได้ทำอะไรกับเขาลูกมาลูกมา พายเรือจุ๊บจี๊บ
พายเรือแคนู
แคมป์ไฟ โอ
ว้าว
้ใหญ่โต
โอ้ยเรืออย่างนี้สนุกมากเลยอะ
这就是我们的浮蛙点，
บึงใหญ่มาก
然后教大家调节脚蹬，再来试一下。
ที่เชียงใหม่มีพายเรือแบบนี้ด้วย
อืม
首先，你的前脚掌
เราแบบเพิ่งรู้เลย
ไปพายในไหนอะ
要放在脚蹬上面，
เป็นบึง
ไปพายที่วัดมึงงงมากแล้วมันเป็นบึง
然后你现在用脚尖把它勾回来。
有点像做仰卧起坐的那个健身机器，有人在水里比赛做仰卧起坐。
สนุกมาก บังเอิญไปเจอ
เอาตัวเข้าไป
对对对，啊，脚蹬没有合适，这就是一个4点支撑。
<laughs> หางนางเงือก
然后滑的时候，因为大家应该都清楚，在水中所有力都是相反的作用，然后这是非常简单。
อืม
我们乘过风破过浪，
对，我们没有问题。
会的。
加油！
เฮ้ยน่ารัก
น่ารัก เป็นคุณตากล้อง
น้องหนานอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ ชูชีพเขาแบบเล็กๆดีเนาะ
น้องหนานลงใช่ไหมเนี่ยลูกแม่
ก็ไม่เห็นน้องหนานเลย
我
อยู่นี่
อ่ะนี่ <laughs> ไม่เล่น
เออพี่เย่
哎呦，我比这我能分出来的。
พี่เอกก็ไม่เล่น
อยู่นี่
หนูไม่เล่นอะไรกับเขาเลยเหรอลูก
โถลูกไม่ร้อง
ว้าวโว้ไปไกลมาก
不行，那个。
你这也没有啊。
วู้
来，来啊！PK PK，两个两个来，
เด็กเรกันมาก
走。
ไปถึงแท่นลอยก่อนเป็นฝ่ายชนะ ประธานแข่งกับครูฝึก
อืม
第一组选手，
โอ้ดูตัวละ
来，3、2、1，走！
ป้า
加油！加油！
ว้าว
ไม่ใช่เหรอ
โอ้โห
จำเลยจำ
เร็วมาก
看来肉要赢了。
เร็วมาก
ว้า
ว้าว
ย ว้ายจะแซงแล้วว้ายว้าย
洛洛赢了，洛洛赢了，
โลโล
ว้า
โอเค
何洛洛胜利了。没了。哎，别撞了，别撞了！
เฮ้ยระวังนะ นี่สดใสมากเลยอ่ะ
耶，主光光赢了！
โอเค โอ้โห
什么？
แมตช์นี้น่าดูมาก
นำไปแล้ว
哇，13名！
โอ้โห
哇，加油！
อุ้ยเดินเท้า อุ้ยเร็วอยู่นะนั่นน่ะ
โอ้ยเร็วมาก
ว้าวจำเลยอะ
อุ้ยสูสีสูสีจริงระวังระวังไม้พาย
这个我觉得差不多哎。
ดูพอๆกันจริง
โอ้
ๆเช่นกันจ่ายใช่ไหม
จ่ายไปแล้ว
เย้
<laughs>
โอ้ย
来这赢了。
เสยเสย
哇，太厉害了这个！
นี่เคยปล่อยไว้ฟิล์มบูดก็คือ
他们现在跟小学生对在一起，要不要看他们跟小学生比一下？嘉哥，你们跟
ถ่ายแล้วก็คือไม่ติดอะไรทั้งนั้น
ตอนไปญี่ปุ่นคือซื้อตุนใช่ไหม
小朋友比一下呗。
อืม
พอซื้อตุนแล้วพอกลับมาไม่ได้ถ่ายฟิล์มเสีย
ใช่ ฟิล์มบูดแบบมาดูอ้าวหมดอายุอะ
โอ้แข่งกับน้องเด็กเหรอ
แพงด้วยนะแม่งเอ้ย
แข่งกับเด็กน้อยอะ
他们要比赛要去看吗？谁要比赛？他们跟小学生比赛。
แข่งกับ เด็กประถม
แข่งกับเด็กประถม
看懂吧？去看这。
ว้าว
โอ้โหเหมือนแข่งเรืออยุธยาอยู่นะ
จริงต้องมีเสียงพากย์หน่อยไหมทุกคน
อุ้ยเด็กน้อยมากอ่ะเด็กตัวเล็กนิดเดียวเอง
เด็กประถมมาเวิร์เป็นแก๊งเลยอ่ะ
ไป อุ้ยน้องเด็กน่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้ยไหนน้อง
加油啊！加油！
อุ้ยเด็กเร็วเหมือนกันนะน่ะ
เร็ว
加油！不是什么状况啊？谁是小朋友，谁是他们，我都看不出来。我得接你妈一点过来，我觉得这里下去我就没了。你看他还挡别人，
คนไหนพวกเรา
พายเรือมาขวาง
哎，小心小心！
เอาไว้ระวังระวัง ค่อยๆมาลูก
谁不在赢了？下水了。
น้องตัวเล็ก
น่ารักมากเลยอ่ะโอ้ยระวังระวัง
น่ารักเอออุ้มอุ้ม
น่ารักอ่ะ อุ้ย ไลฟ์เอาอีกแล้วนะ
来啦！
น้องเล่นสเก็ตมา
我来喽，我来我们要先点这个吗，老师？
火是一个美好的象征，所以说咱们在吃
มึงเหมือนเราไปค่ายลูกเสือเลยอะ
รอบกองไฟ
รอบกองไฟกิจกรรมแต่งตัวหนึ่งโถอีโดนมันพลาดนี่หว่าเราไม่ได้รอบกองไฟกับเราอะ
ใช่เราเข้ามาตอนมัธยมปลายอ่ะ
มึงสนุกมากรอบกองไฟ
มีการแสดงว่า
มึงการแสดงตลก
ต้องมีทุกห้อง
มีทุกห้องตลกทุกห้องกูบอกเลย
มีไว้เต้ยเต้นปะ
ทุกห้อง เจอจรัส
วันเปิดตัวเนาะ
来星光大道，
司仪先走啊。
一鸣周南，
ต้น
第二何洛洛，没错，来
เดินข้ามสะพานจ้ะ
感谢各位兄弟的
ไวมาก
จริง
来来，不谢不谢。
ไปธรรมดาไม่ได้อะ
今天帅到爆开的，咱叫我来
斗流士，
云马
你去马中五，今天是摄像师。
ว้า
压轴，请。压轴。
เอ้ยน่ารัก
เพนกวิน
全员到齐，入座入座。
坐吧，各位坐吧，自己家别客气。
整一下走，整一下。
ปิ้งย่างโอ้โห
โอ้ยปิ้งแบบปิ้งจริงๆเหมือนกัน
จริงแล้วก็โรยหม่าล่าเนาะ
นะทาซอส
คือน้ำลายเลยอะ
ใครใส่ไปกลืนน้ำลาย
这是你啊！
คือน้ำลายเลยอะ
里面没进味儿，里面没进味儿。出去来了，出去来了。
เชฟเชฟ
哎呀，把何洛洛带走，不要让他接近跟一切有关的。
เรื่อยๆอีกแล้ว
ตำนานของน้องรั่ว
ไข่ไหม
รีรันอยู่ทุก
ทุกว่าไรตี้
哎呦，何洛洛，你让开吧，求求你了！
ขอร้องละแต่อยากช่วยอ่ะ แต่อยากช่วย
边烤的大神，我第一次见。
กินไปเยอะไป
要随意。
เอ็นดูมาก
โอ้ยน่ากินมากอ่ะ
大家坐嘛，坐着聊聊天，你们几个人烤就行了。
对，你们去那边，我去给你们烤一下。
来嘛，我们轮着烤嘛，好吧？
一人烤一批嘛，一人烤一批嘛。然后和楠楠先烤。
คิดถึงร้านจอย
รอไปก่อนนะทุกคน อุ๊ย
可以放点
ต้นหอมเสียบไม้เหรอ
音响呢？
คนจีนเขากินต้นหอมกันจริงจังมากเลยว่ะทุกคน
กินเสียบไม้
เหมือนเพลงเจ้าสิงโตเลย
快快快，得动起来呀！扇子，扇子，扇子，加速，加速，加速！
น่ารักอ่ะ
เราเต้นไปด้วยทำไปด้วย เอ็นดู โอ้ย
ตลกอ่ะ
羊肉串开业啊，今天。哎呀，
โรย
这盐撒的。
บาลาตอินเดีย
เด็กๆเขาคิดถึงตอนอยู่ด้วยกันเนาะเราดูเลยคิดถึงเขาอยู่ด้วยกันเลยวะ
โอ้กินได้ <laughs>
กิน
กินไปในนี่แล้ว
ไม่มีใคร
หนูเป็นอะไรลูก
เขาอยากย่าง
อยากทำอยากเป็นเชฟ โ
โอ้ยลูกแม่
เอ็นดู
ไอ้ตาจูม
不是吧？我给他整的跟火腿肠，他就跑不见了。
ตัวอะไรอ่ะ
他去哪里了？
โอ้ย
น้องเอาไปทั้งอันเลยเหรอลูกอ๋อค่อยๆให้กิน
ก็สวยอ่ะ
อุ้ยแต่แบบน่ารักมากที่เรียกแล้วก็มาปกติมันหนีด้วยนะบางตัว รักสัตว์
เดี๋ยวเชิญ
你不是把火腿肠给吃了吗？
อุ้ยโมเมนต์มา
没有，我的给他了。
ฉันหนา
เอาอันนี้เอามาให้คนกิน
อุ้ยอุ้ย
我吃
我吃了，好好吃啊！
我想给他留点，他可能要带给他孩子。啊，
เหมียวน่ารักมาก เหมียวมีจุดที่จมูก
เหมือนนี่เลยอ่ะเหมือนปิ๊ปโป้เลยอ่ะ
哇哦！
ใส่ดอกไม้ไว้ที่ขวดน้ำน่ารักเชียว
好，今天我们来一起回顾一下今天我们都干了哪些事情。现在在我手里的是袁豪老师的记账本，好，还有摄影师刘爷老师的摄影作品。
第一张是他自己的摄影作品了。
9:15的时候，我们今天出发了。
我们出发前拍一张快立格吧。3、2，
这野哥一个人在鬼屋玩，知道吗？曝光了。
ขอร้อง
然后是乙车成员的集体自拍。
โอ้ยหลับคอหัก
我们在修炼修炼。
到站了，下面这张图，大家拿着滑板吗？
有啊。
顺利的到达马场，准备骑马。你好，骑马中，请勿拍摄。
马是不能用闪光灯的，因为它很容易就受到惊吓。
好，这一张是大家准备下水的时候。
3、2、1，
然后9:20，
在这儿了，
就是我们此刻。
来烤串的，照样吃西瓜的，
照样吃西瓜的烤串，
可乐了烤韭菜的，
也没有那么难吃。
อ๋อ มันคือใบกุ้ยช่าย
光光逗猫的，你来喝口水。
โอ้น่ารักจังเลย
ทุกคนรัก
水在这儿。
น้องไม่ใช่ตัวเดิมไหมเนี่ยตะกี้ตัวนั้นมันขาวจั๊วเลย
这个是我们集合在一起。
这个点火仪式，哇，拍的非常有艺术啊！这个火好像我们那个 Rise 的标志的闪电啊，
是吗？看一眼，看一眼。
哎，真的真的，
ไหนอยากดูด้วยอ่ะ
大师不愧是大师啊，连火的形状都能控制。
哇，有点像。
照一张，
来，3、2、1，主要是我们11人一起点的。
我觉得今天最难忘的是我们的那张照片，上面的那 Rise 那个标志，真的是意料之外，那一瞬间真的是觉得天意，你知道吗？
我想到了一个当时我们在创作那次一个篝火的一个感觉，也是一种缘分，让我们所有人走在一起，让我们能够映照出曾经大家的过去，能够相互依靠着彼此的现在，能够创造今后的未来。我觉得就是很好的一个契机。
我们创作其实感受了生活，你也才能得到更多新的灵感。
我觉得其实蛮开心的，因为大家其实11个人能完全凑到一起，其实蛮不容易的。因为大家每天都有自己要忙的事情，大家能就是放下这些工作，然后就什么都不去想，然后聚在一起玩，还是很开心的一件事情。
反正挺开心的，我今天该玩的我都玩了，过程里做了很多事儿，真的是放松。
今天出来的时候，我们是放开自己去玩，所以大家都会看到了不同的一面，让我们更加的对天天接近。
大家如果是一块出来玩的话，会是什么样的话？今天其实我们也是第一次经历，
开启了我们更多有可能的第一次，今后会有更多的可能。
我觉得这种肯定会促进我们一些更好的一个默契，包括团魂上的东西。
很充实。
今天是非常非常放松的一种团魂，但是我希望这种放松的团魂和大家对彼此的那种敞开的那种状态，能够一直持续到我们未来的日子。
大家一起出来这样放松一次，我觉得挺好的。
因为大家都说你拍出来照片，要不就是曝光，要不就是太黑。你觉得你自己拍照水平很好吗？
100分满分给今天团建打多少分？
我打90分，还有10分留给不完美的那些事情。
觉得大家待在一起就是100%的满分。
我打1分，我还有99分是我们未来的每一个出去团建的美好的日子，慢慢的补齐这个100分。
那我们还要出去99次，期待下一次。
今天的一天完美的度过，
让我们重返幼儿园。
น่ารักมาก
Energy เยอะกันตลอดเวลาดีน่ารัก
สมชื่อรายการ
She Story
จบแล้วทุกคน น่ารั
น่ารักม
ก
จริง
าก
ถือว่าได้มาดูย้อนกลับไปในตอนที่แบบจุดเริ่มต้นเนาะ
จุดเริ่มเออ แต่เราว่าดูอย่างนี้ก็ดีดีนะแบบดีอีกแบบหนึ่งอ่ะพอแบบมันได้ย้อนกับเหมือน
ใช่
flashback อ่ะ
เรารู้สึกว่าเราคิดถึงตอนน้องๆอยู่ด้วยกันเนาะตัวน้องเองถ้าได้มาย้อนดูเขาก็คงคิดถึงตอนที่เขาได้ออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆเหมือนกันแหละยิ่งตอนนั้นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นช่วงที่เพิ่งเดบิวต์อะแล้วพอเพิ่งเดบิวต์เสร็จปุ๊บมันก็เหมือนแบบต่างคนต่างก็มีงานของตัวเองที่เยอะมากทั้งงานวงงานเดี่ยวงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ใช่ จริง ใช่ อืม
การที่เขาได้มาอยู่ด้วยกันได้ไปทำกิจกรรมด้วยกันมันคงเป็นความทรงจำที่ดีของพวกเขาทุกคนเลยอะ
อืม จริง
นั่นน่ะก็แบบ
เราติดตามว่าแล้วกิจกรรมหน้า
พูดน่ารักด้วยเนาะ
จะมีอะไรรออยู่
จะมีอะไรรออยู่แล้วเจ้าหนานลูกแม่จะได้
อืม จะได้เล่นอะไรบ้าง
ได้เล่นอะไรกับอะไร
เล่นอะไร
ไหม
สักอย่างหรือเปล่าแม่รอดูอยู่นะน้องหนาน
เออน้องรอสะสมคะแนนไงน้องบอกว่าน้อง
ใช
แก้ว 99 ครั้ง
ตอนนี้ได้แค่หนึ่งเดี๋ยวก็รอสะสมไปเรื่อยๆจนถึง 100อย่างเงี้ย
่ ค่อยๆแบบปลดล็อก skill ตัวเองไปเนาะถือว่าแบบ
เออน่ารักน่ารักมากเลย ก็รอรุ้นการไปเนาะ
ใช่ดีใจที่ยังได้ทำอยู่นะคะทุกคนแล้วก็แต่ละตอนมากี่คนก็มารุน
ลุ้นกัน
ใช
กันเพราะเราก็พยายามที่จะเคลียร์คิวให้ได้แบบมากที่สุดนะทุกคนแล้วก็ขอย้ำอีกทีนึงว่าก็คงมาทีละ
่
EP แบบนี้แหละนะคะ
อืม
อืม
เพราะว่าบางทีคิวเรามันก็เอาแน่นอนไม่ได้จริงๆทุกคนเรากลัวว่าแบบเดี๋ยวพอเราไปทำ
ใช่
EP นี้มี2อัน3อันแล้วอันต่อไปเรากลับไป1 อะไรเรามันจะงงกันไปหมดเพราะฉะนั้นก็คือให้ทุกคนจำไว้เลยว่าวันเสาร์เป็นวันของไรแล้วก็จะมาไล่ไปทีละ
อันเดียวอะไรอย่างเงี้ย
EP นะคะเราจะพยายาม
ใช่จะได้อยู่ด้วยกันนานๆไง
carry มันให้ได้อย่างน้อย1 EP จะพยายามไม่หลุดจากแผ่นนี้แน่นอนนะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วย
ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยฝากด้วยแล้วก็มารอติดตามกันว่าแล้ว EP หน้าน้องจะไปทำอะไร
จะมีอะไร
อืมอืม
กันนะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะสุดท้ายนี้ก็จากกันก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ค่ะ
กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยค่ะ
อย่าลืมติดตามพวกเราเหมือนเดิมอีก3ช่องทางทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
WatchWhy Channel
Channel สำหรับวันนี้พวกเรา3คนขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย